เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอุตส่าห์มาหาจะไปไหนเนี่ย
จะไปตั้งแผงที่ตลาดอะเดี๋ยวรีบไปก่อนลูกค้ามา หลังโควิดวันนี้เพิ่งจะมีลูกค้ากลับมาเดิน แล้วเมื่อวานนะฝนก็ตกอีกต้องรีบเก็บแผงอดขายเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวฉันช่วยแกเองไปไป
เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้แกไม่ไปตั้งร้านเหรอ อย่าบอกนะว่าร้านแกเจ๊ง เฮ้ย หรือว่าแกหนีหนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ย มีอะไรอะก็บอกฉันได้นะ
จะบ้าเหรอ นี่ก็ปากแมว ฉันน่ะนะ เปลี่ยนมาขายของออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม E-commerce แล้วตั้งหากล่ะ งง ปกตินะ เราต้องมาลุ้นว่าจะมีคนเดินตลาดของเราหรือเปล่า แต่ตั้งแต่มาอยู่ในนี้เนี่ยนะ ขายได้ทุกวัน แล้วแถมยังส่งได้ทั่วประเทศอีกต่างหาก สะดวกขนาดเนี้ยสนใจไหมล่ะ
เฮ้ย สนใจดิ แต่ E-commerce คืออะไรอะ
ถามได้ตรงประเด็นมากค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า E-commerce คืออะไร วันนี้เจนมีคำตอบค่ะ E-commerce หรือการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือการซื้อขายสินค้าและบริการผ่านอินเทอร์เน็ต ที่เราสามารถซื้อขายได้ทั้งบนเว็บไซต์ แพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งปัจจุบันการซื้อขายออนไลน์ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะอินเทอร์เน็ตได้รับการพัฒนาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ จากผลการสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ เจ็ด ชั่วโมง สี่ นาที และเชื่อหรือไม่คะ ว่าคนไทยซื้อสินค้าออนไลน์สูงสุดทุกสัปดาห์อยู่ในอันดับที่ เก้า ของโลก ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้วิถีชีวิตมีการปรับเปลี่ยนและการซื้อของออนไลน์ต้องเปลี่ยนตามเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยเหตุผลนี้หลายร้านค้าจึงเร่งปรับแผนธุรกิจให้รองรับการเปลี่ยนแปลง และนี่ทำให้ E-commerce ยังคงขยายตัวได้อีกมากค่ะ หากคุณกำลังมองหาโอกาสเติบโต การทำธุรกิจบนโลก E-commerce จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดค่ะ จุดเด่นที่น่าสนใจของการขายบนโลก E-commerce มีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ไม่ต้องมีหน้าร้านก็เปิดขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านค้าสามารถเปิดร้านได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านหรือแม้แต่พนักงานขายค่ะ สอง เป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมและมีความน่าเชื่อถือ แพลตฟอร์ม E-commerce ที่เป็นที่รู้จักย่อมมีฐานลูกค้าจากทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีระบบการันตีที่ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าเมื่อชำระเงินแล้วจะได้รับสินค้าตามที่สั่งไว้ สาม ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถติดต่อกันได้อย่างสะดวก ผ่านฟีเจอร์แชท โดยที่ผู้ซื้อสามารถทักไปถามรายละเอียดจากร้านค้าได้โดยตรง ส่วนผู้ขายเองก็สามารถ broadcast ข้อความไปยังผู้ซื้อได้เช่นกันค่ะ และ สี่ มีเครื่องมือการตลาดที่หลากหลาย ผู้ขายสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่ทางแพลตฟอร์มมีได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น Flash Sale การยิงโฆษณา หรือแม้แต่การร่วมแคมเปญกับทางแพลตฟอร์มค่ะ โดยร้านค้าสามารถวัดประสิทธิภาพกับเครื่องมือที่ใช้ไป และนำไปต่อยอดวิเคราะห์ทำการตลาดค่ะ หนึ่งในตัวอย่างร้านค้าที่ประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์ม Shopee คือร้าน Bird Sun Laboratory ค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้คุณเบิร์ตเจ้าของร้าน ต้องมีการปรับแผนธุรกิจจากการเป็นช่างภาพ wedding สู่การเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์สินค้าออร์แกนิกแบบเต็มตัว โดยในปัจจุบันนะคะ ร้าน Bird Sun มีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ราย และมีรายการสินค้าที่ขายได้แล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพียงแค่ระยะเวลา สอง ปี ก็สามารถสร้างยอดขายจากบน Shopee ได้ถึง สิบ ล้านบาท แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ร้าน Bird Sun Laboratory ประสบความสำเร็จ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปดูกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ทาง Shopee เราก็มีคอร์สเรียนดีๆ เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย หรือหากต้องการเพิ่มความมั่นใจในการทำธุรกิจ ก็สามารถเข้ามาศึกษาคอร์สดีๆ ได้ที่ห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ